ชากัน โดยพระถ้ำเสือเป็นหนึ่งนะครับในพระกุ แห่งแดนสุพรรณบุรีจะเป็นเจดีย์อาทิเช่นนะครับเขานกจอดแล้วก็ เขาวงผ้าเขาพระนะครับแล้วก็เขาดีสลัก อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้ค้นพบกันก็อยากจะ ที่สาเหตุที่บังคับให้ใส่กล่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมคืนนี้ต้องมีผู้ที่โชคดี แต่ถ้าเกิดท่านกลับก่อนสิทธิ์นั้นหมดนะครับแต่ท่านอยู่สุดท้าย
เราเลยนะคะ
สจสัญชาติ อ๋อครับผม คือ พระนะครับถ้ำเสือ เดี๋ยว ครับผมนะ อันนี้นะครับเป็นเสื้อดำของนะครับ ไทยไฟนะครับ ตอนนี้นะครับ ท่านประธานของชมรมถ้ำเสือเมืองปทุม โดย
สแกนได้ไหม สแกนไม่ได้ หาตังเงินสดให้พี่2,000แล้วสแกนไม่ได้
สุพรรณบุรีซึ่งเป็นพระที่เก่าแก่มีอายุนับพันปีสร้างขึ้นในยุคทวารวดี หลังจากนั้น
เป็นพระใหญ่เป็นตำนานปูชนียบุคคลของจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นคุณพ่อของแอดคาราบาวซึ่งตอนนี้ท่านเสียชีวิต
ดูหางบัตรดูต้นขั้ว ดูต้นขั้วครับ
164
อันนี้ใช่แน่
อันนี้ชัวร์ชัวร์ชัวร์ ขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณมากๆครับ
ที่จริงแล้ว16 ปีที่แล้วเนี่ย เราตั้งมาเป็นคณะกรรมการคณะที่ปรึกษาใครเป็นรองประธานวันนี้เราตั้งขึ้นมาใหม่ถ้ามีท่านรองประธาน <coughs> ขึ้นมามีท่านที่ปรึกษาขึ้นมานะแล้วก็ยังมีท่าน ปวีณา หงสกุลนะท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะซึ่งท่านก็เป็น ประธานที่ปรึกษา นะของชมรมถ้ำเสือเราตั้งแต่ 16 ปีที่แล้ว นะครับวันนี้ท่านก็มาถึงในงานแล้วขอเสียงตบมือต้อนรับท่านนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าต่อไปชมรมถ้ำเสือของเรานั้นจะเป็นจุดที่หล่อหลอมรวมจิตใจของเราเป็นอันหนึ่งเดียวกัน นะครับพี่แจ๊สยืนยันว่าจะเดินหน้ากับพวกเราต่อไปนะครับในอนาคตเพื่อชีวิตที่เหลือเพื่อปทุมธานีจริงๆโอเคนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเสียงตบมือที่